สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้อง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ หรือว่า two bedroom นั่นเองค่ะ ขนาด สี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ บอกเลยว่าห้องเนี่ยค่ะ รู้สึกว่ากว้างขวางแล้วก็เป็นสัดส่วนได้ดีมากๆเลย และที่ซินดี้ปลื้มมากสุดๆเลยนะคะ ก็คือครัวของเขาเนี่ยจะมีการ built-in มาให้ทั้งบนและล่างแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนผนังนะคะก็จะเป็นวัสดุกระจกแบบนี้เลย ซึ่งข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหม เวลาที่เราทำอาหารนะคะ เกิดเลอะเทอะขึ้นมาเนี่ย สามารถที่จะเช็ดออกแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และ top ของเขานะคะก็จะเป็นหินอ่อนนะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราดูน่าใช้มากๆเลย ถัดมาจากส่วนครัวเปิดนะคะ ก็จะเป็นส่วนทานข้าวค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้สวยงามแบบนี้เลยทุกคน เราสามารถวางเป็นสองที่นั่งนะคะ หรือว่าสี่ที่นั่งก็ดูไม่อึดอัดจนเกินไปค่ะ และการวางการเรียงตำแหน่งแบบนี้นะคะ การตกแต่งแบบนี้เนี่ยก็เป็นไอเดียสำหรับทุกคนได้เลยค่ะมาในส่วนของ living นะคะ ทุกคนค่ะ ซินดี้รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็สบายมากๆเลยค่ะ เพราะสามารถวางโซฟาตัวใหญ่ๆเนี่ยได้อย่างสบายๆเลย แล้วก็สามารถวางโซฟาเล็กอีกตัวหนึ่งอ่ะได้แบบว่าไม่ดูไม่อึดอัดเลยค่ะทุกคน และระหว่างที่นั่งนะคะกับพื้นที่ทีวีเนี่ยระยะห่างระหว่างโซฟากับทีวีนะคะ ก็เป็นระยะที่พอดีเลยค่ะ ดูไม่อึดอัดจนเกินไปค่ะทุกคน แล้วที่ซินดี้เห็นตรงนี้นะคะ ระเบียงของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนสามารถจัดระเบียงได้สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นไอเดียได้เลยนะ ระเบียงของเขานะคะ พื้นที่กว้างเนี่ยเกือบหนึ่งเมตรเลยค่ะและ living ติดระเบียงเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าอากาศโล่งโปร่งสบายนะคะ รับแสงมาเต็มๆนะคะ รู้สึกว่าห้องของเราเนี่ยสว่างมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวซินดี้จะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ เป็นห้องน้ำที่อยู่ภายนอกนะคะ ไม่ใช่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน สามารถเป็นห้องน้ำสำหรับแขกได้นะคะ โดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องเข้าไปในห้องนอนของเราเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะก็จะมีโซนเปียก โซนแห้งนะคะ แบ่งกันอย่างชัดเจน มีประตูกั้นด้วยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่วางนะคะ ที่วางของค่ะทุกคนค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีเราสามารถวางของวางผ้าเช็ดตัวต่างๆ แล้วก็แชมพูสบู่อาบน้ำต่างๆได้นะคะ และสุขภัณฑ์ของเขานะคะ เป็นของ American Standard ด้วยค่ะทุกคน มีชั้น วางของกระจุกกระจิกตรงนี้เนี่ยซินดี้ชอบมากๆเลยค่ะ กระเบื้องเซรามิกสีเทาแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงห้องนอนเล็กนะคะ ที่ไม่เล็กเลยค่ะทุกคนดูกว้างขวางแล้วก็ดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ ห้องนี้นะคะสามารถดีไซน์เป็นห้องนอนเล็ก ห้องทำงาน ห้องแต่งตัว หรือไม่จะเป็นห้องเด็กเล็กก็ได้ค่ะ พอซินดี้เข้ามาแล้วเนี่ยด้วยความที่เขานะคะ แสงรับเข้ามาเต็มๆแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่เขาทำมาให้เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับทุกคนเนี่ยสามารถดูไว้เป็นไอเดียได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานค่ะ ทุกคนสามารถวางคอมนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำงานได้ตรงนี้ได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ต่อจากโต๊ะทำงานนะคะ ด้านนี้เนี่ยสามารถ built-in เป็นตู้นะคะ ที่วางอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงาน หรือว่าวางหนังสือของสะสม หรือว่าวางเป็นกระเป๋าก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถวางตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่แบบนี้ได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดห้องเลย และตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถวางเป็นเตียงนะคะ queen size หรือว่าจะเป็น sofa bed แบบนี้ได้นะคะ เผื่อว่าแขกมาหรือว่าญาติพี่น้องมาเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะซินดี้นะคะอยู่ที่ห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆ ชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปเป็นไอเดียในการตกแต่งห้องนอนของคุณได้เลยนะคะ บรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่าหน้าต่างเขาใหญ่มากทำให้เวลารับแสงออกมานะคะ แสงจะสว่างทั่วห้องแบบนี้เลยทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ แล้วเตียงนะคะทุกคนค่ะสามารถวางเตียง ห้า ฟุตแล้วก็มีที่ว่างที่ว่างที่แบบว่ากว้างขนาดนี้เลยนะคะ สามารถที่จะวางโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน แล้วตรงนี้นะคะเราก็อาจจะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือว่าเป็นโต๊ะเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นโต๊ะข้างเตียงแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเราสามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่อลังการแบบนี้ได้เลยสาวๆเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ เตียงของเขานะคะทุกคนค่ะสามารถวางเตียง king size หรือว่า queen size ก็ได้เลยเพราะห้องเขาเนี่ยกว้างมาก ห้องนอนใหญ่ของเขานะคะทุกคนค่ะเป็นกระจกเต็มบานเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะที่เราจะเห็นตามคอนโดต่างๆนะก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเล็กๆนะคะ แต่ว่าที่นี่อ่ะเป็นกระจกนี่ทุกคนค่ะตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะคะ เต็มบานแบบนี้เลยทำให้เราเนี่ยรับแสงออกมาได้ แล้วก็ระบายอากาศได้แบบโล่งโปร่งสบายมากๆทำให้ห้องนอนของเรานะคะ ดูสว่างดูโล่งแล้วก็ดูโปร่งมากๆเลยค่ะ สามารถเปิดได้เต็มบานกว้างกว้างใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะทำให้ระบายอากาศได้แบบดีมากๆ โล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะทุกคนสำหรับห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ เขามีห้องน้ำภายในตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสัดส่วนมากๆเลย แล้วก็เป็นแบบว่า private มากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปใช้ห้องน้ำด้านนอกนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะ นี่ค่ะห้องน้ำของเขานะคะ ก็จะมีโซนแห้งโซนเปียกนะคะ มีประตูแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์ของเขานะคะ เป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard ค่ะ แล้วก็จะมีผนังนะคะที่เป็นกระเบื้องเซรามิกให้มาแบบนี้เลย รู้สึกว่าเรียบหรูดูอุ่นตามากๆเลยนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะให้เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นชั้นวางนะคะสำหรับวางเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการแบบใช้ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีที่วางของกระจุกกระจิกสำหรับวางเครื่องสำอางก็ได้ค่ะ โปรโมชั่น Valentine Day Love You ร้อยเท่า ลดสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท ฟรีชุดเฟอร์นิเจอร์ สิบ รายการ เตียง queen size ห้า ฟุต หนึ่ง ชุด ตู้เสื้อผ้าสไตล์ปารีส หนึ่ง ชุด และชั้นวางทีวีสไตล์โมเดิร์นอีก หนึ่ง ชุด แต่งผนังด้านหลังทีวี ห้องนั่งเล่นลายหินอ่อนหรู หนึ่ง ชุด ฟูกที่นอน ห้า ฟุต หนึ่ง ชุด โต๊ะทานอาหารหรูลายหินอ่อน หนึ่ง ตัว เก้าอี้ทานอาหารสไตล์โมเดิร์น สอง ตัวค่ะ โซฟาเบดปรับระดับได้ สาม ระดับ หนึ่ง ตัว และวอลเปเปอร์ทั้งห้องเลือกสีได้ และ Digital doorlock ค่ะ และทองคำสูงสุด สิบแปด บาท